สีสันวันสงกรานต์ที่จังหวัดนครนายก ที่ถนนเสนาพินิจ ตำบลนครนายก อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก นักท่องเที่ยวชาวจังหวัดนครนายกและจังหวัดใกล้เคียง ได้เดินทางมาร่วมเล่นน้ำวันสงกรานต์กันเป็นจำนวนมากค่ะ ที่ถนนเส้นเสนาพินิจ ตั้งแต่แยกสัญญาณไฟเข้าตัวเมือง มาถึงสะพานข้ามแม่น้ำนครนายกทั้งสองฝั่งทางถนน ทั้งรถยนต์และคนเดินเท้า ได้ร่วมสาดน้ำปะแป้งกันอย่างสนุกสนาน โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลทางด้านความปลอดภัย ไม่ให้มีเรื่องทะเลาะวิวาท เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองนครนายก กู้ภัยได้นำรถน้ำมาให้บริการเติมน้ำให้กับนักท่องเที่ยว พร้อมฉีดน้ำขึ้นท้องฟ้า เพื่อให้ความร่มเย็นกับนักท่องเที่ยวที่กำลังเล่นสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานค่ะ News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สมบัติเนินใหม่ รัชนนท์เนินใหม่ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน